ถ้าคนไม่กินผักก็จะอึไม่ออก จะอึยังไง ถ้าคนไม่กินผักอึ
เอาเอา
ออกไหมอ่ะ โอ้ยโหดมาก อืม แบบนี้ ตูดหักพอดี เปิดไหน เอาไปพี่ทำไม เอาไปพี่ทำไม น่าเกลียดเพิร์ดเต็มแล้ว
นี่หมายซองเย็น
มือก่อน ล้างมือก่อน อืม ถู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  มันมาซื้อของกับพ่อเหรอคะ
โอ้
อ๋อ มาซื้อของกับพ่อ เราซื้ออะไรบ้างคะเนี่ย นี่อะไรนี่ถูพื้น รู้จักไหมถูพื้น กวาดขยะค่ะ แล้วก็โกยใส่นี้โกยขยะใส่นี้ค่ะ เออ เยี่ยมค่ะ ไปดูส้วมไปที่ขัดส้วมที่ล้างส้วม อันนี้คือ อันนี้คือเขาเรียกที่โกยขยะนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้คือไม้กวาดนะคะ ไปล้างห้องน้ำ เปิดไม่ได้เขาจำลองเอาไว้นะคะ อิว อิว อ่าระวังหล่นนะ ระวังหล่นนะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าแปรงทำความสะอาดนะคะ เอาไว้ขัดพื้นค่ะ สวัสดีค่ะ ลากกระเป๋าไปไหนอีกแล้วคะ
โอ้ หยุดหยุด
หยุด ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วเนาะ
หยุดหยุด
แล้วก็พี่กำลังทำ
บ้า
พี่กำลังทำการบ้านเต็มโต๊ะเลย
แม่
เอ้า หลุดแล้วคะ
หยุด
กระเป๋าหลุด ไปอาบน้ำนะคะ อ๋อ ได้แม่ใส่กระเป๋าให้นะ นี่เรามีรีวิวส้วมเด็กด้วยมาค่ะ หมอนเดี๋ยวโป๊นะ
ไอ
มีส้วมเด็กด้วย
หยุด ไอ ไอ
อะไรหาย
หยุดไอ
อะไรตูดหาย ตูดใครหาย อุ้ยวู้
แม่
ห้องน้ำเด็ก อ่ะมีสองแบบ มีเป็ดด้วย
ออกได้
ออกไม่ได้ เอาออกไม่ได้ อันนี้ที่แขวนผ้าเนี่ย หมูน้อย ใยไหม เวลาเด็กอะค่ะ ถ้าสมมุตินั่งชักโครกปกติมันจะเป็นยังไงคะลูก อ่ะสมมุติ อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้เหรอคะ แล้วต้องทำยังไงอะสำหรับเด็กอะอ๋อ ปีนขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปีนขึ้นไป เออ อันนี้ไม่โป๊ละ ไม่โป๊ละ อืม ก็จะมีอื้อ ถ้าคนไม่กินผักก็จะอึไม่ออก จะอึยังไง ถ้าคนไม่กินผัก
เอาเอา
ออกไหมอ่ะ โอ้ยโหดมากโหดมากเลยอ่ะมีอีกแบบนะคะมันจะมีห้องน้ำเด็ก แหวะ ขี้มโนอ่ะไม่ได้อึจริงนะคะมโนนะคะ
อุ้ย
อุ้ยโอ้น้องตั้งยังไงอ่ะมันมันโอ้ อันนี้อะไร สิ่งประดิษฐ์ของลูกที่โรงเรียน
ใช่คุณครูทำ
ก็คือเปเปอร์มาเช่ นี่นะคะก็เป็นอีกแบบนึงลูกเป็ดก็จะวางอย่างนี้นะคะ
เอาเอา
อ้าว ขึ้นไม่รอด <laughs> อันนี้จะไม่มีบันไดน้องจะปีนขึ้นไม่ได้ อ่ะพี่ช่วยหน่อยพี่ช่วย
นะขึ้น แม่
จ๋า
ไปขึ้น
พี่อุ้มพี่อุ้มอ่ะพี่อุ้มหนึ่งสองสาม อ่ะกระโปรงปิดด้วยกระโปรงปิดด้วยโป๊ะโป๊ะออกกล้องไม่ได้ อ่า ไม่โป๊ละ ไหวไหม
มันก็นั่งแบบนี้เลยนะคะก็คือแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่เพื่อคนไหนเป็นเด็กต้อง ก็คือต้องเอานี้มาวางแล้วแล้วก็ พยายามคานเข้าไปทาง
คานเข้าไปเหรอ
พยายามยืนให้ได้แล้วก็
ค่ะ
ก็จะนั่งแบบนี้
อืมแบบนี้ ตูดหักพอดี
นี่อันนี้
อันนี้เหรอคะ อ๋ออันนี้ชอบเป็ดเหรอคะ อ๋อเป็นลูกเป็ดใช่ไหมงานกัน โอ้ยไหวไหม กดน้ำกดน้ำกดน้ำตูดหักตูดหักตูดหัก
อย่าเพิ่งกดนะ
โอ้ไปไป
เปิด
เอาเฟิร์สไหนเอาไปพี่ทำไม เอาเฟิร์สให้พี่ทำไมน่าเกลียดเฟิร์สเต็มแล้ว ใยไหมไปทำการบ้านเออเออสุดท้ายแล้วไปลูกไป
โอเค อันแรกอันสุดท้ายรีเข้า
ไปค่ะไปเลยค่ะ